สวัสดีครับ ไอโฟนสิบเอ็ด ครับ ลูกค้าซื้อจอมาเปลี่ยนเอง แล้วไม่ได้ <laughs> ซิงงอ อันนี้จอใหม่นะครับ จอที่ลูกค้าเปลี่ยน อันนี้จอเก่า อันนี้จอใหม่ นี่ครับ แพรแพรลำโพงขาด สภาพซิงค์น็อตมาไม่ครบนะครับ นี่ครับ จอถูกจริงครับ แต่อยากบอกลูกค้าไว้ว่า ซื้อจอมาให้ช่างเขาเปลี่ยนให้ก็ได้ครับ ถ้าถ้าไม่อยากเสียแพง นี่ครับ กรณีศึกษาครับ ไม่ไม่คุ้มนะครับ มันจะไม่คุ้มกันเลย ถ้าเราไม่มีประสบการณ์แล้วซื้อมาเปลี่ยนเอง ครับสวัสดีครับ จะมาลองเช็คเครื่องดูนะครับ ทีนี้ลองเปิดเครื่องดูกดออน ปล่อย เครื่องจะไปต่อไหม ไม่ไปครับ กดออนใหม่ ปล่อย เรียบร้อยดีครับ เสียยันบอร์ดครับผม